โอ้ยยังไง
โอ้
คือของจังสวยอยู่นะ
เซ่เซ่ สวัสดีครับ ให้เกียร์บ่นี่ให้เกียร์บ่นี่ ให้เกียร์บ่นี่ บ่บ่ โอ้ย ภาษาสับอย่างยากเลยว่าซั่น ยากเยก โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีสาธิต อีกเช่นเคย วันนี้ครับเรามีภารกิจด่วน
สวัสดีครับ
สุภาพพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับ ไปใส่กิบครับ น้ำแต่ข้าวเมื่อคืนฝนตกพายุ โกซึนนะครับ เข้า ภาคอีสานเฮาเต็มๆครับ เริ่มตกแต่เมื่อคืนนี้ น้ำไหลครับ อันนี้ของเพื่อนนะครับนี่ใส่รัดหวยไป ยับแล้วครับนี่ครับ ของเพื่อนเดียว มา ใส่ไป โอ้ปลาวัน อะไรของเราอยู่นี่ ใส่รัดหวยเลย แต่ว่าจุดหมายปลายทางเรา ต้องขามน้ำนี่ไปครับ พระสาธิตบูปลาน้ำนี้เลย เราจะรอดไหม หรือว่าสาธิตจะตกลงไปในกิบเขา หรือเราจะรอดพ้นหรือว่าทีมงานเขาถ่ายอยู่พูดบางคุณ มูว่าน้ำมันจะเลิกบ่ครับพี่น้องครับ
ถามอะไร
นะ
ถาม
ขี่รถผ่านไปเลยครับ ผมหัวยืนมือพระเยศเตรียมตัว เชิญ ครับครับมันเปลี่ยนพ่อแล้วเหรอเกิดเป็นเขาคลิปเขาเจ้า โอ้ย นั่งดีๆนะแม่ โอ้ปลอดภัยครับครับ จบไปเครื่องแล้ว แน่นอนดีวะ เกือบเป็นงานแล้วงานเนาะ ต้องพ่อหนามลอยๆ ไปเดี๋ยวตั้งตัว เห็นทางเรียบอยู่สาธิต เห็นมาไกลเห็นมาไกลประมาณครึ่งโลนะสาธิต
เนี่ย
เนี่ย จังไง เยี่ยอยู่บ่
เกือบยัง
เดี๋ยวยัง เดี๋ยว เอาละครับภารกิจ นี้ช่างแสนสาหัส ห้ามเปียกแล้วขาวเยอะนะเพราะว่าจะได้แบกกันขึ้นมาจากห้วย
เอ้ยกินมาหรอก
เราทีมนี้ไว้บ่ ยังไม่เอาเนาะ ยางครับยางมันเหมือนดุยลายดุยลาย ไป
แม่
สวัสดี เซ่เซ่ สวัสดีครับ
นี่ นี่น้องไม่น่าเลย
ออกกำลังกายออกกำลังกายครับ นั่ง กินแตะเหล่าไรเอายากก่อน จะเบื้องหลังให้ นั่งกินแตะเหล่าไรออกกำลังกาย ไหวว่าซ้ำเนี่ย
โอ้ย
ดูตาย
เพื่อนนำ ยัง
นั่งซ้ำนี่ก็สบายสาธิตว่า
ได้
ได้ ให้เกียร์บ่นี่ให้เกียร์บ่นี่ ให้เกียร์บ่นี่
บ่
บ่บ่ โอ้ย ภาษาซ้ำนี่ย่างไรว่าซั่น ยากเยอะ โอ้ย นายจัดเลย ก่อน นะมาหอดนะครับ มองทำเลหาอยู่หากินก็ครับ ทีมงานจ่าท่วมกับจ่าตักมัน มาสแตนบายไปทาแล้วมาหอดเลยครับเพิ่งหมาเงียน กองไฟน้อยๆครับหุ่นจิ๊บ ทาไปครับว่าสิผ้ายามครับสาธิต มันเป็กกาแฟไฟทา
นี่ก็แม่แม่เนี่ย
จวด บรรยากาศท้องให้ท้องหน้าครับสุดยอดเลยดิ ปัดใจใจ เนี่ย โอ้กินมันน้ำเสียง อึกอึกเลยกูดิดอยากน้ำเลย
เอาไว้
แทงหายใจโทษเนี่ย จ่าทวนแทงให้ตัวมูแทงเองเลย แทงขึ้นแทงขึ้นนะให้โอกาส เอาเอง <laughs> แทงขึ้นเลยโอ้บรรยากาศสุดยอดครับ จะมาจะพายาม ตอนนี้ก็แก่กาแฟไฟแก่น้ำไปก่อน น้ำนี่ก็เงินอะผาซาดอกกูนี่ตัวนะยางตายเหรอครับ บรรยากาศ ขนาดอยู่ใกล้น้ำด้วยนี่ นะโอกาสแทงให้จ้าท่วนขึ้น แก่ล่ำขึ้นเหมือนกันนะโอ้ได้ได้ได้จะจอจะมาเยอะโอ้
วันนี้
เอาคุณก้อนคุณ
พอดีว่าเท่านั้น
ไอ้พูดก้อน
เอาก่อนเอาก่อน
ไอ้พูด
ได้ดอก
เหนื่อย
เดี๋ยว
โอ้มันจะดิน
ลิ้นในมือยังไง
หลักฐาน มันต้องกาแฟไฟครับ <laughs> ว่าสวน มันต้องกาแฟไฟครับจังสิเข้ากัน ขั้นที่เจนสี่มาเบียร์มาพวกเขาเลือด มันกาแฟไฟ โอ้ยขาหมดสิดิน
โอ้ย
ชาติกันนะมันก็หลาย
เกินอื่นเว้ย
ยังหลายเกี่ยวมันไง นะครับเดี๋ยวเวลายามกิฟนะครับมาดูวิธี การเอากิฟขึ้นจากน้ำ ข้างล่างมันไหลแห้งนะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับว่า วิธียามกิฟเขายามมาแบบไหน นะครับเนาะ มาหาตัว พูดยังไงกักกันยังอยู่หน้าวะ นะครับให้เพิ่น แยกทวดเพิ่นจัดการ เขาจะมาเบิ่งมาลุ่น น้ำเย็นดีขนาดน้ำแห้ง ให้กำลังใจนะครับ ใส่ลวดสลิงผูกไว้น้ำกันโดดเนาะ โอ้เบิ่งมันสิได้บ่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเนี่ยมันเคลื่อนปลาดุกมันสิลง เนี่ยเว้นกับที่ปลาคอหน่อยปลาเค็งครับหลายเนี่ยมันเว้น มันเคลื่อนในปลาดุกสิลงเนี่ยมันเคลื่อนมา ครับดึงกันนะครับพี่น้องครับนี่ เฮ็ด เฮ็ด น้ำเย็นสบายเลย ไปเอาห่วงยางมาแล้วดีขนาด ผูกไว้ประมาณนี้ ผูกไว้เลยกับสาว สาวขืนเนาะ หางสอนมันสิไม่เอาแต่หางมันสิไม่เอาสุดคน หางแยง พูดสุดมันเลย ครับทำการหนึ่งขึ้นแล้วครับ โอ้ตะกายไฟฟ้ากันนี่ มาลุ้นกัน นะ เนี่ยลงไลน์นะ นะ โอ้ลูกก็มีครับพี่น้องครับ ลงมาเนี่ยลงไลน์ก็มีครับ ปลาคอหน่อยปลาคอใหญ่ลงเนี่ยมาเคลื่อนไปยังพูด เย็นสบายเลย น้ำมันแห้ง
ว่า ว่าถือมาใส่ มันบ่หลายเป็น
โอ้นี่ก็ ลุกลงไปที่ไหน ใช่กันนะครับทุกเขาทุกเขาละ มัดปากแน่นๆนะครับแล้วก็ โยนลงไป เดี๋ยวเจ้าข้าวสียามจักกะที่ ขั้นมันแน่กับเครื่องชั่วโมง ถ้ามีเราเป๊กแน่กับชั่วโมงหนึ่ง ยามก็ได้ ยามให้เบื้องก่อนครับเขาจะยามแล้วไหม บาง10 นาทีก็เลยยามอีกทีนึงให้เบื้องนะครับเนาะพอได้อยู่ ใส่เบิดขึ้นยังไง
ใส่ ใส่อยู่
ใส่ไว้เบิดขึ้นนะครับเนาะ เพราะว่าย่ำคำปลาดุกมันจะลง นี่ก็เอื้อนสอนครับสอนแม่นวะ เอื้อนสอนครับ สิใส่ปลาให้ปลาสิเขาเอื้อนสอน อีกจังหน่อยจะลงหลายกว่านี้ครับ เห็นไหมครับนี่น้ำมันจะพัดลงไปเอง น้ำมันจะพัดลงไปเองเอาเนาะ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ตัวลงไปแล้วครับ เป็นวิธี อีสานของเขาครับตะกอนตะเมีย ข้าเห็ด นะครับมาเบิ่งนี่ โอ้ปลาดุกเริ่มลงแล้วครับเริ่มมีตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่รอบนี้มีแต่ปลาเคียงหน่อย ใส่เงียบก็จะดีเนาะ ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับเริ่มลงแล้วครับเริ่มสิค่ำแล้ว ปลาจะมันทนลงมาไหน ยังเวียนเด่นน้ำอยู่น้ำมันไหลครับ เดี๋ยวถามเบิ่งอีกครับ เจ้าน้อยหายามอีก มันหาในประคองมาให้ชาทิตจี เห็นว่าชาทิต อาทิตย์กับเป็ดกาแฟไฟถึงเลยจังหน่อย ฮะ มาทาน
เสียงหน่อย
ลุกหน้าลุกหน้า เอาบรรยากาศเนาะเฮ้ยบรรยากาศ
หยดเกลือหยดเกลือนิดหน่อย หยดเกลือลงไปเลย ย่างสดใหม่ ขาวนี่ สุดยอด เกลืออีก
สุกสาธิตไปเด้อบัดนี้ ปลาอย่างนี้ก็ต้องเขา กลางมันต้องมาเลย มันแดงนี่กลาง โอ้ย ยังหุยเลย เอาหัวหน้าคนกินก่อน ทุกหน้าห้องแถครับพี่น้องครับ ปลากำลังลงครับแล้วจะยามมันขึ้นนึงอยู่ ให้คนกินก่อน เสร็จถึงมึง
มันหน่อยสุดเลย
โอ้น้ำมันเหนียวสุดเลยครับปลาขาวครับพี่น้องครับ ปลาขาวปลาขาวสุดยอดเลย
เข้มมาเข้ม เชื่อนี่
มึงชิมมึงกันนะ กินในวัดโตครับพี่น้องครับ ว้า อ่างเกลือ ปลาใหม่ๆเปลี่ยนๆแซ่บ มันจะจ่อยเลย นะครับกินในวัดกลางกลาง ดำมาเลย ครับ
เอา ไว้
กาแฟไฟ มาทานพอกันไหน แล้วปั๊บ กลางเลยกลางเลยกลางเลย โอ้ คือเขา
ไอ้รวยเดียวไอ้
โอ้ใครเฮียสัม
รวยเดียวไอ้
โอ้เรียกไฟกินเกียมมันนั่น ทำไม โอ้
โอ้ดีแต่ทางของจีเนาะ
มึงนี่มึงมึงมีหาหมูมึงแล้ว
ครับเสือ น้องยายเบิ่งอยู่จักเสือ
มือนั้นก็สิเสียดมือนั้นขั้นมันบอกว่าหามบอกเราหามขั้นมีเสียงนี่ปั๊บแผลกันนู่นมาน่ะ เสียดเหนียวเนาะ
โอ้คือเย็นแท้
โอ้โหอย่าบอก
โอ้เลิกกี่ตัวนี่ โอ้โหเพียงข้อเลยเว้ย โอ้ยอย่าฟังเนาะ หัวหัวครับพี่น้องครับ โอ้เย็นสบาย กูจะได้ละวันนี้
ที่เราตัวใหม่ โอ้ยยังไง เนาะ
สบาย เนี่ย กาแฟไฟเกิน นะครับนะครับเดี๋ยวต้องยามเบิ้งมันจะเหมือนกันนะครับแสงสุดเบิด แต่ถ้ามันจะยามเบิ้งครับ ให้ตากล้องไปถ่าย ไกลๆเบิ้ง รอบสองครับจะมันบ่แล้วก็ตะกร้ามา ถึงมันบ่ครับถึงมันบ่ วาง ตัดลงไป โอ้
โอ้ย
โอ้มันฮ่าฮ่าเย้เท่
เรื่องสอนอัญญาเลย
ว่า
ที่จะปลาตัวก็ไป
เฮ้ย
เอาลงไว้
ดู
มันเริ่มลงมาดิ
ลงไว้ยาวๆเลย
โอ้ยจังหน่อย
เพราะว่า
ไม่จะคัก
สังเกตเบิ่งมันบ่มีเลย
บ่
แม่นอ้วนสู่ใส่ข้าวเดียวเฮอเต็มของเลย
มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับรอบที่สองมัน
นี่เหรอ นี่กำลังลงไป ไปงาน ที่งานแค่นั้นเหรอ โอเค
ปลาข้างลงครับพี่น้องครับนี่ มืดวะเดี๋ยวจะจำให้เบิ่ง อุ้ยเกือบโดนดอก นะครับ ตัวกำลังพวกขี่เลย
เอาไปยิงเนี่ย
ขี่ได้เขาจะขึ้นเมื่อเดียว
นี่จะไม่โดนเลย
โอ้ยใช่นี่ครับ อ่ะจีปลาคอสาธิตก่อนครับ นั่งคลิปนี้นะครับเรา ถ้าทำไปนะครับเริ่มค่ำมากแล้ว
เริ่มกันแล้วครับ
เดี๋ยวจะจีปลาคอให้สาธิต ตัวหนึ่งให้มันกิน เดี๋ยวพาเดินทางกลับก่อนมันค่ำละ แล้วทีมงานมาแรกก็จะมาอีก เราจะใส่โทรศัพท์ไทยเป็นคลิปลง TikTok ลงเรียน นะครับเนาะ ไปย่างเกลือครับนี่ วิธีอีสานบ้านห้องครับพี่น้องครับ พ่อขาก็บ่ได้กินครับพี่น้อง พ่อครัวโดยยังตักนะครับ ลูกศิษย์พระอาจารย์ตอก บอกใจมา หาที่ไหนไม่ได้ในเมืองกรุงนะครับ อีสานบ้านเฮาอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ภาพแนวนี้หาบางอย่าง นี่ปลาคอกับ ขั้นใหญ่ก็เห็นสิบ่แซ่บ ซ้ำนี่เนื้อกำลังหวาน ในขณะไหวอยู่บ่ ขึ้นใหญ่แค่เมื่อเรียบปั่น <laughs> กาแฟไฟเฮ็ดเสร็จนะครับ
อย่าเบื่อ
นะ คลิปนี้ก็ อำลาพาจากพี่น้องนะครับเนาะออกไปสบู่ทุกคนครับที่สาธิตนะครับก็ จะพาเพิ่น เนี่ยเมื่อปุ๊บทางมันคือไกลเลยสาธิต
ไกลแม่นยี่ไหม
นะ คลิปต่อไปนะครับเราจะมาทำอะไรกันนะครับจะพาสาธิตไปหาอยู่หากิน ประเภทไหนนะครับคอยติดตามนะครับช่องกกแต้สตูดิโอครับ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะได้ชมคลิปก่อนใครนะครับ คลิปนี้ ผมกับสาธิตนะครับเนาะ สวัสดีครับทีมงานครับตัก จ่าทวนนะครับจ่าทวนคนไขควาย หูตีครับหูตี